สวัสดีค่ะ สวัสดีแบบดัดจริตนิดนึง ก็ให้มันแบบ ไม่รู้เนาะบอกไม่ได้อะเรามาต่อกันนะจ๊ะ มาต่อกันด้วยเรื่องว่ากฎหมายแต่งงานของอิหร่าน ใครที่ไม่อยากอ่านก็มาดูวิดีโอเอา ก็มีสาระเหมือนกันนะจ๊ะ ก็มีบ้างไม่มีบ้างเลยนะจ๊ะ อ่ะ หลังจากที่เราจดทะเบียนสมรสนะคะ แต่งงานกับชายอิหร่านแล้วนะจ๊ะ อันนี้จะเล่าถึงธรรมเนียมที่ไม่ใช่กฎหมายก่อนนะจ๊ะ ตามธรรมเนียมแล้วนะคะ ฝ่ายสะใภ้หรือฝ่ายผู้หญิงที่แต่งงาน จะต้องเป็นคนที่เตรียมอุปกรณ์เฟอร์นิเจอร์ใช้ในบ้านทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นเสื้อผ้าเครื่องซักผ้าทุกสิ่งอย่าง แต่บ้านผู้ชายจะเป็นคนเตรียมนะคะ อันนี้ก็คือตามธรรมเนียม แต่ก็ไม่เคยเห็นผู้หญิงไทยที่มาแต่งงานกับอิหร่านแล้วต้องเตรียมนะ อันนี้เล่าให้ฟังเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ก็เตรียมประมาณแบบว่า เครื่องล้างจาน ตู้เย็นเสื้อผ้า เขาเรียกอะไรอุปกรณ์ใช้ในบ้านนะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกในบ้านนั่นเองนะ อันนี้เล่าให้ฟังเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ไม่มีอะไรมากมาย แต่ทีนี้คือตามกฎหมายแล้วนะคะ ผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายอิหร่าน ผู้ชายนะ จะเป็นคนที่ดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเสื้อผ้า หน้าผมเครื่องสำอาง อาหารการกินทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ อ่ะมาต่อมีสายเข้าศูนย์ <laughs> อ่ะมาต่อถึงไหนล่ะ ถึงเรื่องการแต่งงานหลังจากแต่งงานแล้วนะ สิ่งที่สามีจะต้องทำนะคะ ตามกฎหมายเด้ออันนี้บอกว่าตามกฎหมายอย่าสิฟาวขั้นคือเราเอง อันนี้ไปอบรมมานะคะอย่าด่ามาอยากเบิ่งกับเบิ่งบ่เบิ่งกับปล่อยผ่านนะคะบ่ว่ากันนะจ๊ะ <laughs> อย่าสิฟาวศูนย์ใช่กันตามกฎหมายแล้วนะจ๊ะ ผู้ชายนะ จะต้องดูแลภรรยาและลูก ไม่ว่าจะเป็น ทุกสิ่งอย่างมันเถอะอ่ะทุกสิ่งอย่างก็หมายถึง เสื้อผ้าหน้าผมเครื่องสำอางความสะดวกสบาย ทุกสิ่งอย่างนะจ๊ะ สามีจะต้องเป็นผู้ดูแลภรรยานะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็น โอ้ยตั้งแต่ผ้าอนามัยจนยันรองเท้าก็หัวจดปลายเท้านะ อาหารการกิน การช้อปปิ้งทุกสิ่งอย่างนะคะ สามีจะต้องดูแลภรรยา ในตามที่เขาเรียกอะไรอะมาต่อกันเรื่องกฎหมายครอบครัว นะกฎหมายครอบครัว เดี๋ยวเรามาเล่าต่อ เพราะว่าเราเขียนไม่เก่งเดี๋ยวเราจะเล่า ให้ฟังนะ เพื่อนๆก็จะได้ฟังง่ายๆแล้วก็ เอาไป ปรับใช้ง่ายๆแล้วกันนะคะ หลังจากที่แต่งงานแล้วนะคะสามีจะเป็นผู้รับผิดชอบทุกอย่างนะคะ รับผิดชอบทุกอย่างนะที่พักอาศัยเสื้อผ้าอาภรณ์ค่ารักษาพยาบาลนะคะ เครื่องสำอางก็ว่ากันไปนะ ในการดำรงชีวิตประจำวันของผู้หญิง ของครอบครัวนั่นเองนะจ๊ะ ถ้าสามีนะคะ เพิกเฉยไม่ทำตามกฎหมายข้อนี้นะจ๊ะ ภรรยา สามารถฟ้องศาลนะคะฟ้องศาลครอบครัวนะจ๊ะ สามารถฟ้องศาลครอบครัว สั่งให้สามีทำตามกฎหมายข้อนี้ ทำตามอย่างไรก็คือ มันแบบว่าไม่ดูแลครอบครัวนะไม่ดูแล อุปโภคบริโภคหรือแม้กระทั่งการดำรงชีวิตของภรรยาซึ่ง ก็จะเป็นค่ารักษาพยาบาลเสื้อผ้าอาภรณ์ก็ว่ากันไปอันนั้นก็ว่ากันไปอันนี้ อย่าดราม่านะจ๊ะอันนี้เล่าถึงกฎหมายนะเล่าถึงข้อกฎหมายไม่ได้เล่าถึง การจะใช้ชีวิตหรือการจะดำรงชีวิตหลังแต่งงานใครจะทำอะไรยังไงก็แล้วแต่นะจ๊ะอันนี้คือแค่ เล่าถึงข้อกฎหมายให้ฟังนะจ๊ะ โอเค ภรรยาสามารถฟ้องนะคะ ฟ้องกับศาลครอบครัวถ้าสามีไม่ปฏิบัติตามข้อดังกล่าวนะคะ ฟ้องให้สามีทำปฏิบัติตามข้อดังกล่าวได้นะคะ ศาลก็จะสั่งให้สามีก็จะมีหนังสือมาสั่งเฮ้ย ต้องดูแลเมียนะ ประมาณนั้น เสื้อผ้านะเครื่องสำอางค่ารักษาพยาบาลอะไรก็ว่ากันไปนะศาลก็จะสั่งมานะจ๊ะ สั่งมาให้ดูแลเมียว่างั้นเถอะก็ภายใน6 เดือนถ้าศาลที่สั่งมาแล้วสามีไม่ทำตามนะคะ ก็สามารถฟ้องหย่าได้นะจ๊ะ อันนี้คือข้อกฎหมาย อีกหนึ่งข้อนะเดี๋ยวเรามาเล่าต่อ กัน เล่ามากนะเจ็บคอนะจ๊ะ สามีนะคะ อันนี้คือกฎหมายเกี่ยวกับการทำงาน แล้วกัน สามีไม่สามารถบังคับให้เมียออกไปทำงานนอกบ้านได้นะคะอันนี้ไม่สามารถบังคับให้ออกไปทำมา หากินนอกบ้านได้นะคะไม่สามารถนะจ๊ะ แต่ในทางกลับกันนั้นนะจ๊ะ สามี สามารถ ไม่ให้คุณออกไปทำงานนอกบ้านได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ ทำไมสามีจะสั่งไม่ให้เมียออกไปทำงานนอกบ้านได้ ก็ประมาณแบบว่า ดูแลจัดการ การบ้านการเรือนการดูแลลูกไม่ดีพอสามีก็จะสั่งนะ ไม่ให้ออกไปทำงานอันนี้ทำได้โดยกฎหมายนะจ๊ะทำได้โดยกฎหมายประมาณนั้นจ้ะ แต่สามีไม่สามารถสั่งให้เมียออกไปทำมาหากินหรืออะไรได้นะ แต่ก็จะเป็นความสมัครใจที่เมียอยากออกไปทำงานหากินบ้าง ทำงานหาเงินอะไรประมาณนั้นส่งคลังส่งเงินกลับบ้านส่งเงินไปไทยคนที่มีอะไรที่ต้องรับผิดชอบเยอะแยะมากมายก็ว่ากันไปนะจ๊ะ แต่นะคะแต่ กฎหมายก็มีอยู่ว่านะจ๊ะ สามีไม่สามารถ แตะต้องหรือใช้เงินเดือนภรรยาได้นะจ๊ะเงินเดือนที่ผู้หญิงหามาก็คือของผู้หญิงนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นสินทรัพย์ทรัพย์สินของผู้หญิงบ้านรถที่ดินอะไรก็แล้วแต่นะคะ ของผู้หญิงก็คือของผู้หญิงนะคะผู้ชายไม่สามารถแตะต้องได้ไม่สามารถใช้ได้ หรือแม้กระทั่งเงินเดือนของผู้หญิงผู้ชายก็ไม่สามารถใช้ได้นะจ๊ะ แต่อันนี้มันก็ตามข้อกฎหมายนั่นแหละ พูดถึงว่าเนาะ ถ้าสมมติว่าจะมาแบบ ชีวิตครอบครัวจริงๆก็จะมาแบบกัดกะเกณฑ์คือแบบเฮ้ยอยู่ใช้เงินไอไม่ได้นะเฮ้ยห้ามโน่นนั่นนี่มันก็ไม่ได้เนาะผัวเมียนะ มีอะไรก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงเนาะ แต่ก็จะมาเล่าข้อกฎหมายฟังเฉยๆว่ามันเป็นเช่นนี้เช่นนี้ห่วย ก็ประมาณว่าถ้าสมมติว่าเมียออกไปทำงานนอกบ้านดูแลครอบครัวไม่ดีนะดูแลสามีไม่ดีดูแลลูกไม่ดีนะผัวก็มีสิทธิ์สั่ง ไม่ให้ออกไปทำงานได้นะจ๊ะ ส่วนสมบัติผู้หญิงก็คือของผู้หญิงประมาณนั้นนะจ๊ะอันนี้ก็เป็นกฎหมายอีกหนึ่งข้อที่เรามาเล่าให้ฟัง ไม่เล่ายาวเล่าสั้นๆเดี๋ยวคนดูจะเบื่อ เดี๋ยวคนดูจะเบื่อเล่าแค่นี้ไปก่อนเจอกันใหม่นะจ๊ะ EP หน้า สวัสดีฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กัน ในการทำคลิปออกมาด้วยนะจ๊ะบายสวัสดีค่ะ